สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเซียงฝ้าย หลายบ้านครับมื้อนี้ นำพาพี่น้องมาแก้บนครับ แก้บน คลิป ล้านวิวครับเพราะว่าเสี่ยงเคยมา ศาลปู่พรหมก็บ่ได้เชิงบนหรอกครับแต่ว่า เพิ่นเลี้ยงศาลประจำปีตั้งแต่ปีที่แล้วครับ พอดีก็เลยบอกว่าถ้ามีคลิปล้านวิว เสียวหัวหมูเอา เราให้ไก่โต มาแก้บนครับ ลืมคิดพ้อพี่น้อง ผ่านมาตั้งโดนก็เลย วันนี้นำพี่น้องมาแก้บนกันแล้วกันครับ สำหรับ คลิปล้านวิวเนาะ เบิ่งว่า เสี่ยงได้อีหยังมาแก้บนแน่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิมีของเด็ดๆบ่เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับสำหรับแก้บนคลิปล้านวิวครับพี่น้องครับ
อันก็เลยไว้นั่นเช้าเราก็เลยมาบอก
บอกเพิ่นไว้
มาแล้ว
หลายเจ้า
ไปก็เลยว่าเป็นแย่งเด้อสั่นเต้าไว้
นั่นก็บอก
หลายเจ้าครับโอ้ย
ก็เลย
หัวหมู
ผู้เจ้าอยู่บ้านไหน
อยู่สารคามจ้า
ถือให้หน่อย
มาขออาศัยปู่อยู่ที่ล่ะก็เลยว่าไหวแล้วจังสิกลับ มันเลยว่าขอก่อน
เอา
ใช่ล่ะ
คอยไปไหว้สองศาล
ครับ
อันนี้ของไผนี่
หนูก็ไปไหว้พุ่นมาแล้ว
อันนี้ของ
มาพี่จ้า
เก้าดอกนี่จะพด
อันนั้น
จ้า
เนี่ย
รักเขาล่ะ
ข้ามมากอกยาไหม
ต้นเละแม่ให้ปู
แกะออก
เดี๋ยวให้มันไหว้ก่อน
ผู้จุดกอกยาบ่
นั่นเด็กจุดรถจุดรถ
ว่าโอ้ยนั่นเคยบ่นเพิ่น
พี่เลยนะ
ไปไหน จุดจักติดบ่ติดดอกอันนี้
แม่นจุดไปได้จุดแล้ว
ได้จุดนะ
อยู่บ้านว่าบ่ให้ดื้อคือดื้อ
เราเอามาลอย
ลืมข้าวลืมข้าว
พัน
โอ้ย
ร้อยหรือ200เนี่ย
บ่แม่นนั่นดอกบ่ตั้งใจลืมดอกลืมข้าวอีหลี ลืมว่าไปแล้วลืมข้าว จุดพอ เด้อปู่เอ้ยลูกหลานได้นำเหล้าไหไก่โต ขนมหวานผลไม้ มาแก้บน ที่เคยเว้าเคยว่า ไว้กับปู่นั่นล่ะ คือลูกหลานคิดพ้อแล้วบ่ได้ลืมดอก แต่ว่าหางมาช้าจักหน่อยหนึ่งคิดบ่พ้อ <laughs> บ่ได้ลืมแต่คิดบ่พ้อ อย่าให้มีหยังภาระผูกพันกันกับลูกกับหลานวันนี้ลูกหลานได้นำมาเลี้ยงมาถวายแล้วเด้อสาธุ
ซุมนั้นเขาเฮงได้ไป
ให้ได้
มหาราชบ้านยองติดหมดบ้านแม่นบ่
อีก คลิปอีกล้านอีก สิได้มาเลี้ยงอีกปู่
สาวอีสาน
แต่งแต่ไอ้นี่แหมแต่งแต่ ไอ้เลี้ยงปีกายแหมเลี้ยงปู่ปีกายแหม
ได้ยอด
บ่ได้เข้ามาใกล้นั่งอยู่พุ่น ก็เลยว่าไอ้ ทาน ช่องลูกช่องหลานได้ อยากให้มีคลิปล้านวิวคือเขาในเด้อก็เลยวาจั่งซี้ถ้าได้สิมาเลี้ยงดอก มาคิดพ้อเดือนว่างั้นน่ะ เอ้าเคยไปเว้าอีหยังอยู่ไสเนาะ คิดพ้อน่ะดิ
คิดว่าพอแล้ว
คิดบ่พ้อ
ก็เลยพอดีเลย
บ่แม่นบ่ลืมเด้แต่คิดบ่พ้อ
บ่ได้ลืมมันบาง
บ่ได้ลืมแต่ว่าคิดบ่พ้อซื่อๆ
ก็เลยมื้อนี้โอกาสเลยอันชวนกันเลยได้มาพร้อมกัน
เออได้มาพร้อมกันแต่ดิ
โอ้เคยจะว่าอันพ่อเฒ่าสองเฒ่านี่เราสิไปใดกันเนาะก็ยังเหลียวเบิ่งอยู่ คอย มาสองสามยายขอนะ
นี่ครับหลายคนครับ
ปวดขาเนี่ยวันนี้บ่แม่นขา
3-4 เจ้าครับ
นี่
อันนี้เพิ่นก็มาอาศัยไฟเพิง
บีจุสิบอกนี้มันบีบ่ได้
พี่น้องทางไกลเพิ่นอาศัยไฟเพิงมา หาอยู่หากิน เพิ่นก็มาแก้บนคือกันครับ
เบิ่งหั่นดอกมันเรื่องนี้คือสิมาด่ากันหั่นดอก
ให้โชคให้ลาภก็
ว่าจะเป็นแล้วคือ
ให้ลูกหลานเด้อ
วิธีเว้า ปืดปืดบัดบ่ได้เป็นแล้วคือจัง
จ้าๆเลยตัวนี้
โอ้ย ไม่เลยเบิดเราให้ทูบ
ไปล่ะ
แต่ว่าโตลงอีกก็ตัว
ตัวนั้นเครื่องมันท่านหมดตัวนั้นเครื่องน่ะตัวนี้หมดแล้ว
มาแล้วนี่เห็นแล้ว
นี่ครับ
นี่เห็น แล้วเลยนี่
อันนี้เจ้าของผู้เพิ่นจุดกับทะเบียนรถอันเดียวกัน
แม่นี่หลี
กับทะเบียนรถอันเดียวกัน
โอ้ยป้าจำบ่ได้ดอก
631ทั้งทะเบียนรถกับ631ครับพี่น้อง
ไปจอดวัดนั่นแหม่
ตัวใต้
กำลังมา
ของเฮาบ่ทันหมด
มันก็หมายเลขนี่เขาก็จด
ของเฮาบ่ทันหมด
หมอว่าจะจดทำไมจำเอามันสิจำได้ยังไงออกเดี๋ยวนี้มันก็เลย
แต่ว่าตัวหยังเบิ่งกันมึงจุดมึงกันหยังโผล่
ของเฮาบ่ทันหมดครับ
วัดอันนั้น
โผล่หัวขึ้นมาตัวหยัง
วัดที่ได้ยามหยอดมาใส่
โผล่แล้วเด้นั่น
อันที่ห้า
มันจะท่านได้ชัด
63
ท่านได้ชัดปานใด
อันนี้สัตว์
ให้มันลงไปกว่านี้
เอาลุ้นนำกันครับพี่น้อง
เอากำลังมา
2499อ่ะ
เด็กเสียงไทยซื้อดิ อย่าไปหาซื้อ เลขดิ ซื้อลอตเตอรี่เด้อ
แม่นมัน
ธูปเขาสุดแล้วครับพี่น้องธูปสุดแล้ว พี่น้องเห็นบ่
ตัวใต้บัด
ห้า
ห้าเด้
พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ
เฮ้ยเต็มเลย6 5
ชัดครับ
18
185
ว่าไปกินน้ำน้ำเนาะ
185
ของก็แตก
ตาพี่น้องเบิ่งเป็นยังไงครับคอมเมนต์มาคุยกัน <laughs> เดี๋ยวเราก็สิได้ล่าเพิ่นล่ะครับจุดธูป เกินเครื่องดอกแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิได้อำลาเพิ่น ลาเพิ่นไปก่อน
มีคนมาอยู่เดี๋ยวคอยปัญญามากกว่าก็ลืม ก็จอดรถหา
ให้โชคให้มันครับมื้อนี้15 กันยายนครับ
ตรง
15 กันยายนให้โชคให้มันนะพี่น้องเด้อ
ตรงกับทะเบียนรถเจ้าเลยแต่คน รถแค่ตัวเดียว
ให้โชคให้มันให้โชคให้มันครับพี่น้องครับ มื้อนี้คลิป มื้อนี้มาเลี้ยงคลิปล้านวิวครับ มาเลี้ยงปูศาลปูพรมครับอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วครับ ผู้ใดสิขอบนบานศาลกล่าวขอหยังแต่ว่าเสี่ยงบ่ได้ขอดอกยำปากยำคำว่าซื่อ แต่เรียกได้ไปปีที่แล้วพุ่นละ ก็เลยลืมข้าวแต่ดิ ฝากพี่ตอนน้องไปน้ำแนกันแล้วกันครับ สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับอำลามาจากพี่น้องไปก่อน เวลาหมดเวลาครับเอาไว้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องที่ได้อำลาไอ้ปูเพิ่น สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
หลายปีแล้ว
185